สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมศรีศักดิ์ จามรมาน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไอทีวันละคำ วันนี้ขอเสนอคำว่า Camcorder นะครับเอ่อเป็น Camera Recorder แล้วก็ในภาษาไทยก็มีคนใช้ว่ากล้องวิดีโอที่พกพาได้นะครับ Camcorder นะครับก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานอันดับแรกๆในการจัดทำสื่อวิดีโอ ไปสู่สื่อประเภทต่างๆนะครับ กล้องวิดีโอหรือกล้องถ่ายภาพโทรทัศน์นะครับก็คือ video camera นะครับแล้วก็รวมกับ เครื่องบันทึกภาพคือ recorder ก็เลยเป็น camcorder นะครับแต่ก่อนนั้นการบันทึกภาพโทรทัศน์นะครับต้องใช้อุปกรณ์แยกเป็นสองส่วนคือส่วนของกล้องและส่วนของตัวบันทึกที่เรียกว่าวิดีโอเทปบันทึกเสียงหรือ วี ที อาร์ นะครับ video tape recorder นะครับแล้วเมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นมาก็สามารถนำสองส่วนมาประกอบด้วยกันนะครับคือกล้องถ่ายภาพโทรทัศน์ video camera เป็นส่วนรับภาพเข้ามาในรูปของรายละเอียดของแสงเปลี่ยนเป็นสัญญาณทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็วิดีโอเทปบันทึกเสียงหรือ วี ที อาร์ นะครับ video tape recorder ก็เป็นส่วนบันทึกสัญญาณภาพไว้บนเนื้อเทป แล้วก็ส่วนของช่องมองภาพหรือช่องเล็งภาพนะครับ Viewfinder คือส่วนที่แสดงสัญญาณภาพที่ผ่านเข้ากล้องแล้วก็โดยทั่วไปนี่ก็จะให้สีเป็นขาวดำแต่รุ่นใหม่นะครับก็จะใช้ เป็นสีได้นะครับปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับโซนี่ก็เปิดตัวกล้องวิดีโอเรียกว่า Betacam นะครับแล้วก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โซนี่ก็เปิดตัวกล้องวิดีโอเรียกว่า Beta Movie บี เอ็ม ซี นะครับแล้วก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม Panasonic ก็เปิดตัว ดี วี ซี Pro เอช ดี นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก Sony ก็เปิดตัว เอ็กซ์ ดี Cam นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ Sony ก็มี เอ็กซ์ แดม เอ็กซ์ นะครับกล้องวิดีโอนะครับถือเป็นอุปกรณ์สำคัญอันดับต้นๆในการถ่ายทำวิดีโอไม่ว่าต้องการจะทำเป็น วี ซี ดี หรือเป็น ดี วี ดี นะครับหรือสื่ออินเทอร์เน็ตอื่นๆนะครับ สิ่งแรกที่ต้องมีก็คือกล้องวิดีโอเป็นตัวสำคัญในการบันทึกเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็นำภาพเหล่านั้นไปใส่ลงในอุปกรณ์จัดเก็บนะครับอุปกรณ์จัดเก็บนี่ก็อาจจะเป็นม้วนเทปเป็นแผ่น ดี วี ดี เป็นฮาร์ดดิสก์หรือแม้แต่จะเป็นหน่วยความจำต่างๆที่เขามีใช้กันต่อมานะครับหลังจากนั้นก็นำข้อมูลที่เสร็จจากการบันทึกนะไปทำกระบวนการอื่นๆเช่นนำไปแปลงเป็น วี ซี ดี นำไปแปลงเป็น ดี วี ดี เป็นต้นนะครับ กล้องวิดีโอก็มีหลายประเภทแบ่งตามประเภทของการบันทึกภาพนะครับสองประเภทใหญ่ๆคือกล้องวิดีโอประเภทบันทึกภาพแบบอนาล็อกแล้วก็กล้องวิดีโอประเภทบันทึกภาพแบบดิจิทัลนะครับ ตัวอย่างกล้องแบบอนาล็อกก็มีอาทิ Betamax วี เอช เอส เอช ไอ เอส นะครับเป็นต้นนะครับ กล้องวิดีโอประเภทที่มีการบันทึกภาพแบบดิจิทัลก็เป็นกล้องที่มีใช้กันอยู่ในยุคปัจจุบันนะครับแบบเก่าก็เลิกกันแล้วนะครับแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องมาจากระบบเดิมคือกล้องวิดีโอแบบอนาล็อกแล้วก็แบบใหม่ก็มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าดิจิทัลวิดีโอหรือ ดี วี นะครับแล้วก็มีชื่อย่ออีกชื่อหนึ่งว่า ดี วี ซี Digital Video Cassette ใช้ม้วนเทปเช่นเดิมแต่เป็นชนิดดิจิทัลพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็สื่อก็เป็น ดี วี ก็ สองแบบนะครับเป็นแบบมาตรฐานบันทึกไม่เกินสองร้อยเจ็ดสิบนาทีแบบมินิบันทึกไม่เกินหกสิบนาที แล้วอีกตัวอย่างหนึ่งเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด Panasonic ก็ออกมาเป็น แบบนานได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามนาทีแล้วก็ม้วนเล็กได้หกสิบสามนาทีนะครับ ตัวอย่างที่สองก็เป็น โซนี่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นาทีกับ สี่สิบนาทีนะครับ ความแตกต่างระหว่าง Camcorder กับ ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยครับก็คือว่า Camcorder เป็นกล้องถ่ายวิดีโอส่วน ดี เอส แอล อาร์ เป็นกล้องเลนส์เดียวนะครับที่ไม่ได้ใช้ฟิล์มครับวันนี้เราก็ได้ทราบความหมายของคำว่า Camcorder กันแล้วนะครับพบกับผมศรีศักดิ์ จามรมานในรายการภาษาไอทีวันละคำได้ใหม่ในวันต่อไปนะครับสวัสดีครับ